เฮามาต่อกันที่เรื่องราวดีๆ ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้จัดงานหอมดีที่กุดข้าวปุ้นถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตหอมแดง ปลูกด้วยใจส่งถึงมือลูกค้าด้วยความรักต้อนรับเดือนแห่งความรักจุ๊บๆเพิ่นว่าจังซี่เด้ค่ะ
เป็นตาฮักเนาะ
ค่ะ ไปพาคุณผู้ชมไปที่แปลงใหญ่พืชผักหมู่ที่ 7 ตำบลเขาปุ่น อำเภอกุดเขาปุ่น จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับอำเภอกุดเขาปุ่น และภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน ได้จัดงานหอมดีที่กุดข้าวปุ้น โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี 2567 กิจกรรมบริหารจัดการการถ่ายทอดความรู้ขึ้นค่ะ โดยมีนายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายธีรพุทธข้านทองเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นายชาญบุตรวงศ์นายอำเภอกุดข้าวปุ้น ได้ร่วมกันสาธิตการเก็บเกี่ยวหอมแดง ซึ่งมีเกษตรอำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เกษตรกรร่วมในงานเทื่อนี้ค่ะ และยังมีการเยี่ยมชมเทคโนโลยีนวัตกรรมเกี่ยวกับหอมแดงนำค่ะ
เพิ่นปลูกหอมแดงมาหนึ่งหันนี่ก็กู้ดอกหอมน้ำเด่นน้องแตง
ค่ะ
เป็นตาแซบแห้งนะครับผู้ชมครับพร้อมทั้งภายในงานเนี่ยก็ ได้มีการจัดฐานการเรียนรู้นะครับเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรร่วม6ฐานได้แต่ง
ค่ะ
ประกอบไปด้วยฐานการลดต้นทุนการผลิตพร้อมทั้งฐานเพิ่มผลการผลิตครับฐานการเพิ่มพูนนะฮะมูลค่าสินค้าเกษตรการทำหอมเจียวนะครับพร้อมทั้งการนะฮะฐานการบริหารจัดการกลุ่มฐานช่องทางการตลาดและฐานผลสำเร็จแปลงใหญ่กุดข้าวปุ้นนะครับโดยอำเภอนะฮะกุดข้าวปุ้นนี่ครับผู้ชมครับโดยหอมแดงของอำเภอกุดข้าวปุ้นนี่ฮะเป็นหอมแดงพันธุ์พื้นเมืองจากนครราชสีมาและบ้านพี่ฮะจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองได้แต่ง
ค่ะ
เกษตรกรนะครับกสิสามารถที่สิปลูกนะครับในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวทำนานี่แหละครับโดยใช้พื้นที่หน้าเจ้าของนะครับไถกบไปแล้วปั๊บก็เอาหอมแดงมาปลูกแบบนี้
ลงปลูกปุ๊บเลย
ลงปลูกปุ๊บปั๊บเลยนะครับหลังการเก็บเกี่ยวเข่าเจ้าของนั่นเองนะฮะโดยใช้พื้นที่หน้าเจ้าของนะครับผ่านการรับรอง
ค่ะ
GAP นะครับการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีในการผลิตพืชนะฮะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีและก็มีคุณภาพได้มาตรฐานปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับสำหรับช่องทางการตลาดก็มีหลากหลายครับบ่ว่าสิเป็นช่องทางใดในน้องแตง
บ่ว่าสิเป็นช่องทางการขายตามตลาดสดและช่องทางออนไลน์ และก็รวมไปถึงลูกค้าที่มาซื้ออยู่หน้าสวนนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับการจัดงานดังกล่าวเพื่อเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตหอมแดง สู่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่และเกษตรกรผู้มีความสนใจทั่วไป ได้นำไปปฏิบัติเพื่อการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น การผลิตให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด และก็สามารถเชื่อมโยงการตลาดได้ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะเฮามีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ว่า ซึ่งหอมแดงนะครับก็ถือว่าเป็นพืช ที่มีโอกาสทางการตลาดของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถึงแม้ว่าพื้นที่ทั้งจังหวัดไม่มากนักนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 ไร่นะครับซึ่ง ปลูกอยู่ 4-5 อำเภอนะครับอำเภอที่ปลูกมากที่สุดก็จะเป็นอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับอยู่ประมาณ รวมๆ 2,000 ไร่นะครับเกษตรกร อยู่ประมาณ300 ไร่นะครับก็ถือว่าเป็น พืชที่มีโอกาสทางการตลาดนะครับของที่กุดข้าวปุ้นนะครับจะมีจุดพิเศษก็คือทำหลังนานะครับทำหลังนานะครับหลังจากฤดูทำนานะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะทำแปลงหอมนะครับแปลงหอมในพื้นที่เดียวกันนะครับซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยใช้น้ำจากใต้ดินใช้น้ำจากบาดาลนะครับปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ ให้กับหอมนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกในช่วง รองพื้นนะครับช่วงรองพื้นหรือปุ๋ยเคมีนะครับที่พี่น้องเพิ่มเติมให้กับหอมนะครับบางอย่างปุ๋ยก็ยังละลายยังใช้ไม่หมดนะครับปุ๋ยเหล่านี้นะครับก็ จะ เหลือไว้สำหรับข้าวในการปลูกนาปีเพราะฉะนั้นเป็นการเดินทางที่ถูกแล้วสำหรับเกษตรกรนะครับเป็นการลดต้นทุนการผลิตอีกทางหนึ่งในการลดการใช้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่เหลือเนี่ยสามารถ ให้ข้าว ที่ปลูกในฤดูต่อไป นะครับได้นำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกันและก็เป็นการใช้ ที่ดินอย่างคุ้มค่านะครับคุ้มค่าเนาะเพราะว่าข้าวกับหอมมันเป็นพืชต่างตระกูลนะครับเราปลูกพืชสลับกันถือว่าเป็นปลูกพืชหมุนเวียนนะครับโรคแมลงนะครับโรคแมลงต่างๆที่อยู่ในดินมันก็ ไม่ระบาดนะครับไม่ระบาดเพราะว่าโรคหอมกับโรคข้าวมันเป็นคนละชนิดกันนะครับเขาถือว่าเป็นการตัด วงจร ของโรคแมลงศัตรูพืชด้วยเช่นเดียวกันครับ